ลับกรรไกรตัดผมนะครับสำหรับกรรไกรที่ดึงผมลูกค้านะครับ หรือหมดความคมไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้มาทำการลับคมเบื้องต้นได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามไว้ให้ช่างมอสด้วยนะครับ โอเค ขั้นแรกเราก็ต้องมีวีนอนนะครับ น้ำยาขัดโลหะ นะครับ เหมือนอทำตามคลิปเมื่อกี้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมทำการลับคมของตัวฟันปลาตัวนี้นะครับ คราวนี้มาลับตัวกรรไกรตัดผมบ้างนะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ ผมก็จะทำการ บีบน้ำยานะครับ ใส่ตรง ฟันตรง คมของกรรไกร นะครับ ทาให้ทั่วๆนะครับ เกลี่ยๆไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้ การเสียดสีของปัตเตเลียนเอ้ยไม่ใช่ของกรรไกรนะครับ ตอนแรกก็จะเป็นสีชมพูอย่างนี้นะครับ ทำการเสียดสีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หนีบกรรไกรไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเป็นสีดำ นะครับ นะมันจะทำให้การเสียดสีเนี่ยจะเป็นการลับไปในตัวนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆนะ ว้าวเริ่มเห็นไหมครับดำแล้วมี สีดำนะครับ ตอนแรกเป็นสีชมพูนะครับ ตอนนี้เป็นสีดำไปแล้ว กลายเป็นสีดำนะครับนะครับ อันนี้เริ่มจะได้แล้วนะ เราลองเช็คดูนะครับ ความคมของมันนะครับ ถ้าคมมากกว่านี้ก็ น่าจะเป็นใช้แทนมีดโกนได้แล้วนะครับ <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะโอเคเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะครับทำอีกทิศผมขออีกนิดนึงนะครับ อันนี้คือทำไม่นานเท่าไหร่นะครับ การลับกรรไกรนะครับทำไม่นานเหมือนเราลับปัตเตอร์เลียน ฟันปัตเตอร์เลียนที่ผมเคยทำคลิปไปตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งนานมากนะ อันนั้นใช้เวลานานนิดนึงนะครับ โอเค น่าจะได้แล้วแหละนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าหากเป็นประโยชน์ยังไงกับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ เดี๋ยวผมจะมีทริคดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ